ครั้งแรกคือกันเอาลองเบิ่ง
เอา
เอาจังไหนล่ะพี่น้อง
เอา
พี่น้อง
เอาเล็บเถาะ โอ้ยสวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะวันนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากิน
เพชรยังไม่อีก
หอยแครงจ้ะพี่น้อง หอยแครงลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆด้วยพี่น้องค่ะแล้วก็ได้หอมเจียวมาด้วยค่ะ ผักเราก็เยอะเหมือนเดิม
อืม
มาลุยกันเลยค่ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำแพทน้ำเมนวนจ้ะแพทยังไม่อีกวะ
จ้ะ นั่นแหละ
เออโอเคมาค่ะแซ่บๆน้ำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์
กินยังไง
<laughs> กดติดตามให้ส่องอันหน่อยๆนี้นะเมเดอร์พี่น้องค่ะมาค่ะลุย
จ้าพี่น้องค่ะเข้ามีหนาล้างอีหลีเด้อจ้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าพี่น้องค่ะเราจะขึ้นแย่ได้
อ๋อมันก็แกะง่ายอยู่นะยาย
เดี๋ยว บ่
อืม
อืมพี่น้อง ฉ่ำมากจ้า
อืม
มีเรียบอยู่เด้อแพทจกเอา
ตุ้ยไปค่ะ โรย มาค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม
หอมจ้ะพี่น้อง
อร่อย
อันนี้พริกเผาบ่น้องแพท
ค่ะ กรุบกรุบ
มาจ้ะครับพี่น้องค่ะแต่แซ่บคัก อืม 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 หวาน
หวานจ้วยเลยค่ะ
อืม
หอยแครงสดๆเลือดฉ่ำๆ
มาละจ้ะพี่น้องค่ะ ขอยืมอาวุธนะ ขอเห็นแต่อันพี่น้องว่าให้เอาซ้อนงัดกันก็สิเป็นบ่
แกะวะ
อืม มาค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งหน่อยจ้ะ แม่นวลกับบ่เคยเด้ ครั้งแรกคือกันเอาลองเบิ่ง
เอา
มันสิได้กินบ่น้อมื้อนี้ บ่เคยอีหลีเด้แพท เอาจังไหนล่ะพี่น้อง จังซี่บ่
อืม
ไปมันก็เฮ็ดหยัง บ่กินดอก ไปก่อน จังซี่บ่พี่น้อง โอ้ยเนาะ
อืม
เอา ข่อยบ่กินดอก
ข่อยว่างานข่อยก็เลยกินอยู่ได้ยาย
เอา
มันสิดีใส่ตา เอาเอา
พี่น้อง
เอาเล็บเถาะ โอ้ย ให้ตัวพอดีใส่กล่อง ใส่ดับไปใส่อีกเลยอันส่วนหนึ่ง
นี่สิ้นส่วน แม่พี่น้อง มันกินยากปะเนี่ยมันมาคุ้มเด้อจ้ะนี่ซ้อนหักแล้วนี่ โอ้แข็งอีหลีจ้ะ
ใส่เล็บเนี่ยแหละมาพี่น้องขามึงเนี่ยฉ่ำๆเลยจ้ะ อืม
ใส่เล็บอยุแพท <laughs> ข่อยเลียตัวซ่อนข่อยเด้พี่น้องเอ้ย ใส่อยู่แต่ว่ามันแม่บ่เคยแหมแม่เลยอยากลองซื่อ เห็นเห็นแต่ว่าอั่นพี่น้องว่าอั่นเอาซ้อนงัด <laughs> แต่หอยมันใหญ่เกินนะพี่น้อง อืม อืม
โลกเกินนะพี่น้องค่ะ
หอมดองอืมเมื่อ
หัวรัดเขียว
อืม อืม
หัวรัดเขียวดอง
อืม
พี่น้องทำมาซื้ออยู่ใส่แมคโครด้วยจ้ะ
กรอบกรอบพี่น้องค่ะ
อ๋อ มันเป็นอหย่างมัน
หอมน้ำดอง อืมหืม อืม อืม ช่ำๆเลยจ้ะ หวานเนาะน้องแพท
หวาน
โอ้ข่อยลืมแนว
มาพี่น้องกำลังสิอำ
ข่อยอยากได้แนวแก่ข้าวเด้แก่เป็กเด้ มาจ้ะพี่น้องค่ะ อืม
เอา เดี๋ยวมันเน่า
อืมเจ้าใส่หยัง
อืม พี่น้องคะ
ขอพักนะ
แซ่บแซ่บ
เจ้ากินเพื่อพี่น้องเด้อ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
มาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะหวานหวาน อืม ผักก็แซ่บ อืม โอ้โห พี่น้องจ๋า เต็ม ลูกใหญ่มากจ้ะพี่น้อง ช่ำๆไปเลยจ้า อืม
เลือดกำลังหวานๆค่ะพี่น้องคะ
กรุบมากจ้ะ หอม หอมบักซี่
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดใส่ปลาร้าแซ่บใช่พี่น้อง พี่น้อง <laughs> แม่นวลประกาศเอาซ่อนงัดอีกเลย <laughs> ยันซ่อนหัก
อืม จะเอาเล็บ อาหาร
อืม
เห็นไหมได้แล้ว
แม่บ่เคยงัดเนาะแม่ก็อยากงัดเบิ่งเนาะ เห็นพี่น้องเฮ็ดคือเฮ็ดง่ายแท้ซั่นดอก
มันต้อง
เปาะแปะเปาะแปะออกแหม
อันน้อยๆอันน้อยๆเฮ็ดง่ายอยู่
แต่ของ คือแม่นแต่ของเฮ็ดบ่เป็น หืมฉ่ำๆจ้ะ
หอยแครงน้อยอ่ะ
พริกเผาก็อร่อยนะคะพี่น้องค่ะใส่พริกเผาด้วยค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า อืม
พี่เผามีหน่อยๆไปรักอันส่องกินกับพ่อยมา
ต่างคนต่างรักทั้งกันพี่น้องค่ะ เห็นตัวด่างเลียดแดดเลียดแดดอยู่ไผก็ได้ ยายนวลเป็นผู้นางหัวขวน
ฐานยางเมื่อบาง
ก็เลยเอาเลย ไอ้บ่มีมาข้างนอกน้องบ่มีไปข้างอ้าย เฮ็ดนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ ครัวเดียวกัน
อืม
หลายคนม่วนม่วนจ้ะพี่น้อง
เอาเนี่ย
ฮะ
มาช่ำๆฮะ
มือได้ได้อยู่ เนี่ย
ห่วยเฮ็ดให้แหม่
เอาข่อยเฮ็ดให้เจ้าสั่น
เฮ้ย เขาสิเฮ็ดซึ้งๆก็บ่ซึ้งนำได้อยู่พะนะ
โอ้ยเนาะ
อืม
ซึ่งติ โอ้ย ขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจเด้อ
สายไปแล้ว
<laughs> ซึ่งเหรอวะ
มันบ่ซึ้งแหละ
มาค่ะพี่น้อง แซ่บแบบซึ้งซึ้ง อืม
หวานเนาะ
ลูกเอาหายคือหวานแต่พี่น้อง หวานฉ่ำมากเลยค่ะ เอามาเห็นหน่อย
ทานเกี๊ยวเจ้
อืม ไม่ได้ปฏิเสธได้ อืมอืมของโปรด พี่น้องค่ะ กรอบ อืม
อืม
มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันจ้า <laughs> กำลังแซ่บกำลังเมามัน
อร่อยมากค่ะ
พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำกันจ้า
เปิดไปยัง
แกะให้เนี่ย
อ่ะอ่ะ
อ่ะอาจจะก็เจ๊ง เอาสารเอา เอามันมีคุณค่าซ้ำกัน
อืม
อืม
หอยใหญ่
อืมพี่น้อง อืม พี่น้องเฮ็ดคลิปกับสู้ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มึงเอิ้นหยังก่อน ที่เตอไม่บ่หยังก่อน
ครีเอเตอร์
ที่เตอเป็นวันกะอย่าแม่นเนาะจ้ะ สู้ๆจ้ะ เดี๋ยวกับพานเดี๋ยวก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ห้องแบบเกือบสองปีพี่น้องกว่าสิผ่าน
สู้ไปน้ำกันจ้ะ อยากได้เงินเพิ่นกับบ่ได้ง่ายปานใดจ้ะพี่น้อง
กินจนอ้วนมาสิ
ใส่เวลากินจนอ้วนลงทุนจนว่า เกลี้ยงกระเป๋า
อู้ตาย
มันบ่แบบ เฮ็ดคลิปเลี้ยวเอาพี่น้อง คันบ่ได้ใส่ทุนหลายเนาะแพนเนาะ
ทำคลิปตลก
อืมทำคลิปตลกเอาพี่น้องค่ะ พี่น้องอยากเฮ็ดคลิปกินก็เฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันจ้ะ
แต่ซุมนี่มันเล่นตลกบ่เป็นมันเลยบ่ได้ไปทางนั้น
พอได้เงินซื้อหมากซื้อพลูเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม
เจ้าก็ว่าซะเฒ่าเลย
<laughs> ข่อยก็สิเฒ่าเด้แพท
ว่ามันใกล้
ว่ามันใกล้
เฒ่าแล้ว
เนี่ย ท่านได้แล้วดอกข่อยสิเฒ่าอีกอยู่ <laughs> เจ้าข่อยเฒ่าแล้วหรอปะ อืม หวานดูข้ามพี่น้อง เอามาโซ่บ่อืม
หวานหวาน
หวาน
ถามแม่ค้าอยู่ว่าแม่ค้าหวานบ่แม่ค้าหวานฉ่ำ
อืม หวาน อืม ปกติค่ะบอกว่าหวานกับบ่หวานไหนเนาะ
อืม
แต่นี้ทำไมถึงหวานเยอะฮะ อืมแบบนี้เป็นสื่อพระ หยาดหอยแครงกันพี่น้องค่ะแซ่บหลายเอาพูดหน่วยได้แพท
เพราะว่าสีมันบ่เป็นตาสุกแต่มันหวาน
อืม อืม โอ้หวาน บังเงาะยังมาหวาน
บักองุ่น
คำสุดท้ายพี่น้องค่ะ กินเบิดก้อนน้องแพทน้องแพทก็สิกินยั่วได้บ่
พอดีกัน
อืมพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม
หวานอย่างเดียว
เออ อืม อืม กรอบด้วยจ้ะพี่น้อง อืม อืม กินผักกินเบิดติผัก อืม
แซ่บ
คือแซ่บอ่ะ โอ้ ไม่ได้ซื้อ
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะถ้ากินหมู่มามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า